ต่อจากประเด็นเมื่อวานค่ะทุกคน คือพอเจอแบบนั้นใบก็เลย log out แล้วก็เข้ามาอยู่รหัสตัวเองเหมือนเดิมค่ะ มันรับไม่ได้อะคือไม่รู้ดิ จุกแบบแปลกๆ ต่อให้จะมีอะไรในกอไผ่หรือว่าไม่มีใบก็ขอไม่ยุ่งแล้วกันค่ะ เพราะถึงยังไงอะใบก็เสียความรู้สึกไปแล้วว่าทุกคน เดี๋ยวเราไปหาทำคลิปของเรากันดีกว่าค่ะ เอ้าทำไมเชิญมาได้อะ
เอ้าบีเมื่อกี้บีไม่ได้อยู่รหัสเขาเหรอไม่ใช่ไอ้แมวเหรอ
มาเดเจ
รีบเปลี่ยนรหัสกันซะเร็วเลยนะ อืมสวัสดีไอ้แมว แล้วว่าไงคะ มีอะไร
ขอโทษนะพอดีน้องให้มาเคลียร์อ่าปัญหาในแคนอะแป๊บเดียวเลยไม่ได้บอกเธอ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เธอก็เคลียร์ไปแล้วกัน เขาไปทำคลิปละ ฮ่าอย่างที่บอกทุกคน เสียความรู้สึกไปแล้วอะอยากจะทำอะไรกันก็ทำเลย ไม่อยากสนใจอะไรแล้ว
อีโกะเขาเหรอเดี๋ยวเขาโทรไปนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เธอก็เล่นเลย เดี๋ยวเขาจะไปทำคลิป นั่นแหละทุกคน แล้วตอนเนี้ยใบก็เผลอสังเกตเห็นว่า เอ้าทำไมใบเป็นเพื่อนกับคนที่ชื่อยูมิ เป็นเพื่อนทั้งรหัสใบรหัสไอแมว แต่ไม่ใช่รหัสมาร์ค คือใบไม่เคยรู้จักผู้หญิงคนนี้นะ หรือว่า add กันไว้เพราะว่าเล่นรหัสใบบ่อย แล้วพอใบกดส่องโปรไฟล์นะทุกคน ทุกคนดูสังเขปเขาดิ ทำเป็นกดออกตี้เรียกร้องความสนใจ เอ่อ เนี่ย แล้วแบบเนี้ยจะไม่ให้คิดมากได้ไงอะทุกคน ก็เล่นกันไปแล้วกัน อืม ไม่ต้องมีใบแหละ ดูทรงยูมิน่าจะไม่พอใจ หลังจากนั้นใบก็กดออกมา เล่นคนเดียวค่ะไม่อยากเล่นกับใครเราก็ไม่พร้อมคุยกับใครด้วย
We all deserve the truth.
ไม่โอเคอะ ในส่วนของความจริงจะเป็นยังไงก็ใครทำอะไรรู้ตัวอยู่ค่ะ